สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ FPGamer กับ Dragon Quest 7 part ที่ 2 แล้วนะฮะ หลังจากที่องค์ชายเนี่ยบุกมาหาเราในยามวิกาลนะ <laughs> มาถึงเตียงอ่ะ ก็ ไปเดินทางกันต่อครับ ไปที่โบราณสถานนะฮะ ช่วงนี้ก็จะ ไปไปมาๆที่โบราณสถานกับเมืองกับปราสาทอะไรเงี้ย <laughs> บ่อยหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่นี้นะฮะที่เราสามารถเดินทางได้ แต่เหมือน part นี้เราน่าจะได้แก้ไขปัญหา แก้ไขเขาเรียกอะไร แก้ไขปริศนาแล้วนะฮะ โอเค เริ่มมีปริศนามาให้ทำบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาจากคุณลุงนะครับผมที่เอาหนังสือไปอ่านนะฮะ มา เราก็ลองสำรวจที่รูปปั้นอีกครั้งนะผม ปึ๊บ มีลำแสงเกิดขึ้นครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ เอาละครับ รูปปั้นหมุนกลับไปด้านหลังนะครับ แล้วพุ่งลำแสงไป ประตูของวิหารเปิดนะครับ จะเรียกว่าอะไรวิหารหรือโบราณสถานดี ประตูโบราณสถานเปิดแล้วกัน โอเค ไปวิ่งไปแล้วนะฮะ ไม่รอเลย <laughs> รอด้วย รอด้วย ตามไปติดๆนะฮะ โอเค องค์ชายก็ยืนปิดประตูเลยว่ะ <laughs> จำเป็นต้องคุยนะครับ เพื่อเข้าไปสำรวจด้านในกัน ป่ะ โอ้โห คือเป็นภาคที่ผมอยากให้รีเมคจริงๆอ่ะ ผมเห็นในกลุ่มก็คุยกันอยากให้รีเมคภาคนี้นะฮะ ผมก็อยากให้มีเหมือนกัน ผมว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจเลยนะภาคเนี้ย แต่ไม่เห็นคนเล่นเท่าไหร่ เห็นเขาบอกว่าเนื้อเรื่องมันยาว ซึ่งผมก็บอกว่ายาวจริงๆอ่ะ แต่ผมก็จะพยายามเล่นให้จบนะฮะ รับปากแล้วก็ต้องทำ แต่อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์หลักของผมนะฮะ อาจจะไม่ได้ลงทุกวัน แต่ลงเรื่อยๆจนจบแน่นอนครับ อันนี้สัญญาครับ ผมก็อยาก challenge ตัวเองเหมือนกันว่าจะเล่นจบได้ไหมนะฮะ ไป ลงมาทางใต้ดินละ ใต้ดินไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เหมือนเป็นถ้ำนะ ถ้ำใต้ดินแน่นอนนะ ไม่ต้องสงสัย เหมือนมีหลุมศพอยู่หนึ่งอัน ใช่ป่าวะ ใช่หลุมศพป่ะ หรือว่าป้ายสลักหินเฉยๆนะฮะ โอเค พอเข้ามาด้านในต่อ ไม่มีอะไรซ้ายขวา อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นปริศนาเล็กๆนะผม เราต้องคุยกับคบเพลิงที่ด้านขวามั้งครับผมจำไม่ผิด แป๊บนึงนะ ขอลองสำรวจก่อน คบเพลิงอันนี้ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวด้านซ้ายแบบว่า อ๋อ คุยกับด้านซ้ายเพื่อให้ด้านขวามา ใช่ละ ใช่ละ ใช่ใช่ มาคุยกับคบเพลิงด้านซ้ายเพื่อให้ด้านขวามันมานะผม แล้วก็กดสวิตช์ จะมีประตูเล็กอยู่นะครับ โอเค ยังพอจำได้บ้าง อาจจะมีเงงงะนะผมต้องใช้ความคิดนิดนึงนะ <laughs> เป็นหีบสมบัตินะผม เราจะได้หมวกเหล็กมานะผม ซึ่งไม่สามารถใส่ได้นะผม มันเป็น key item นะฮะ ใส่ไม่ได้แต่ว่า เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราไว้ใช้ทำอะไรนะฮะ โอเค ต่อไปก็เข้าไปในห้องตรงกลางนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็คือที่ที่เราจะเอาหมวกเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วประตูตรงนี้จะเปิด ประมาณนั้นป่ะลงไปบันไดเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องไปผ่านแล้วกลับมาทางนี้นะครับ เปิดหีบสุดท้ายอันนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมานะครับ เราไปตามทางก่อน โอเค คุ้นๆ เราต้องไปเปิดประตูด้านล่างก่อนเปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าเราลงทางนี้ได้ เดี๋ยวผมขอนึกก่อน ไม่อยากวกวนบ่อยนะฮะ เอานี้ก่อนก็ได้ มันเปิดได้นี่หว่า ถ้าจำไม่ผิด หรืออ้อมไปด้านนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมลองลงบันไดสำรวจก่อนนะฮะ เผื่อมีอะไรทางนี้ ปึ๊บ มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมันเป็นศิลาแล้วกันอ่ะ ผมจะไม่เรียกว่าหลุมศพแล้วกัน <laughs> แม่งเหมือนหลุมศพชิบหาย ก็คือคำใบ้เหมือนเป็นคำใบ้ว่า เราต้องวางอะไรตรงไหนยังไงนะครับ มีปฏิกิริยากับ ของที่เรามีอยู่ด้วยนะฮะ ส่องแสงครับผม ค่อยว่ากันปะ หมดภารกิจห้องนี้ละ มันเป็นทางตันนะครับ แล้วเรามาแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปแก้ไข puzzle ในตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเหยียบตรงนี้คือประตูนั้นเปิด เราเอานี้มาใส่ตรงนี้ก่อนครับ ให้ประตูนี้เปิด แล้วก็เอาอันนี้ หินก้อนเนี้ยมาเหยียบตรงนี้ โอเค แค่นี้ประตูก็เปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองสำรวจด้านในอันนี้ก่อนไหม มีหีบหนึ่งอันนะครับ เปิดหีบได้เงินมา 10 บาท โอ้ซ่อนซะลึกลับเลยมี 10 บาทนะฮะ โอเค มาต่อกันด้านหน้า ดันเหยียบอันนี้ให้เปิดประตูนะผมแล้วดันอันนี้ไปเปิดประตูอีกข้างหนึ่ง ใช่ แล้วก็อันนี้ มาเปิดประตูตรงนี้ เอ้ยเหี้ยดันเลยชิบหาย โอ้ยดันเลย จบเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วิธี reset ก็คือลงบันไดไปนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ หินมันจะเด้งไปอยู่ที่เดิมนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เหยียบ เอาอันนี้มาเหยียบอันนี้ เฮ้ย จะเหยียบอันนี้ทำไม ทำไมไม่เหยียบอันนู้น ต้องอย่างนี้ดิ ดันซะ โอ้โห เพลินเลย เปิดแม่งให้หมดทุกประตูนี่แหละ แล้วผมจะเปิดประตูนี้ทำไมเนี่ย <laughs> มือมันไปเองว่ะ จริงๆผมเปิดไว้เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนะฮะ ไป ลงมาทางนี้ แล้วก็รีบวิ่งไปอีกห้องนึงครับ เนี่ย ผมน่าจะเหยียบตรงเนี้ย พลาดละ โอ้ย ยังทัน เสร็จแล้วเราจะเจอประตูหนึ่งอันนะผม แต่เรายังเข้าไม่ได้นะฮะ ก็ให้ขึ้น มาทางนี้ก่อนนะผม มาหากุญแจนะฮะ ปึ๊บ ห้องนี้แหละ ใช่ละ กุญแจจะอยู่ในปากของสิงโตตัวนี้นะครับผม ให้เรายื่นมือเข้าไป หยิบออกมา มันจะคายกุญแจออกมานะฮะ เราก็ได้กุญแจเพื่อไปเปิดประตูเมื่อกี้แล้วนะฮะ โอเค เราก็ลองมาสำรวจตรงนี้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะบอกเหมือนให้เราเอามือล้วงเข้าไปนั่นแหละ จริงๆก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราต้องล้วงเข้าไปนะฮะ ไป ปึ๊บ ทางนี้ไปไหน อุ้ย เกือบตก <laughs> กลับไปครับ กลับไป ย้อนกลับไปทางเดิมนะผม กลับมาที่ประตู ที่ล็อกไว้ที่ผมบอกนะฮะ เราได้กุญแจมาละ บานนี้เลยนะฮะ ไป เข้าไปครับ เราก็จะเจอกับ ทางวงกตนะครับผม มันจะไม่เชิงว่าทางมันเป็นทางวงกตอะมันจะเป็นแบบ ปริศนาทางนะผม ถ้าเราไปผิดเนี่ย เราก็จะวนอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ตามผมมาก็คือทางซ้ายก่อนนะครับ รับรองไม่หลงครับ ซ้าย แล้วก็ขวาครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บไว้ แล้วก็ซ้าย โอเค แล้วก็ซ้ายอีกครั้งครับผม ซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะครับ จำไว้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นทางไปต่อ เข้ามายังห้องที่เหมือนมีหลุมลงไปข้างล่างนะ โอเค เดินข้ามสะพานมาอีกฝั่งนะครับผม แล้วก็ลงมา โอเค เจอหีบนะครับ <coughs> เก็บหีบเลย ได้ เพิ่มพลังชีวิตอ่ะ เพิ่มเลือดนะครับ ให้เลือดเยอะขึ้น แล้วก็ ขึ้นประตูด้านบน ใช่ละ ถูกต้องละ ขึ้นบันไดไปนะฮะ โอเค แล้วก็ ลงบันไดทางนี้ ขึ้นมา แล้วก็หยิบลูกแก้วลูกนี้มานะครับผม เอาลูกแก้วมาโยนตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่ง อุ้ย โยนว่าว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โยน อุ้ย เชี่ย <laughs> โยนไม่เคยตรงเลย บ้าจริง โอเค ได้ละ แล้วน้ำมันจะเปลี่ยนฝั่งนะผม ใช่ไหม เปลี่ยนหรือว่า ด้านฝั่งนี้จะลด โอเค ถูกต้องนะฮะ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว จากนั้นก็ลงบันไดมาครับผม แล้วก็อ้อมกลับรูเดิมเลย ง่ายๆแบบนี้ฮะ แล้วก็ลงมาน้ำอีกฝั่งมันลดแล้วนะฮะ แล้วก็แพก็ลอยขึ้นมาแล้ว แต่เราต้องลงไปด้านล่างนี้ก่อนนะครับ สวยงาม <coughs> ปึ๊บ เราก็จะเจอกับปริศนานะผม การดันหินนะฮะ โอเค ก็ เราก็จะมาดันด้านขวาก่อนนะฮะ เอาไอ้เจ้าลมเนี่ยขึ้นไปชิดด้านบนเลยครับ ด้านขวานะครับ ขวาบน เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ดันไอ้ตัวที่รูปร่างเหมือนไฟนะครับผม ขึ้นไปชิดด้านซ้ายนะครับผม ปุ่มด้านซ้ายเอาไปทับปุ่มไว้ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บฝั่งซ้ายนะผม ให้เอา โกเลมดันชิดซ้ายบนนะฮะ สวย เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยให้เป็น ไอตัวเนี้ยที่รูปร่างเหมือนลมเนี่ยนะฮะ ไปชิดด้านขวาบนนะผม เรียบร้อยแค่นี้ประตูตรงกลางก็จะเปิดนะผมเข้าไปเอาของได้แล้วฮะทีนี้ ปึ๊บขึ้นมาเลยครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนชิ้นอื่นนะฮะที่เราตามหาอยู่อันนี้เป็นเกราะนะครับเราได้หมวกกับเกราะมาละ สวยงามมากไม่ยากครับ โอเคว่างเปล่าต่อไปก็ย้อนกลับทางเดิมครับ คราวนี้เราจะนั่งแพที่มันลอยขึ้นมาได้แล้วนะฮะ อ้อมขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมครับ ขี่แพลงมา ปึ๊บเจอบันไดนะฮะตรงนี้ เหมือนต้องลงด้านล่างว่ะใช่ลงด้านล่างไม่ได้ขึ้นตรงนั้นนะ แล้วมาเจอหีบตรงนี้หนึ่งอัน เปิดหีบ เป็นดาบครับทีนี้เราได้เท่าไหร่เราได้หมวก โล่แล้วก็ดาบมาแล้วนะฮะโอเค ต่อไปก็ ขึ้นตรงนี้เปล่าวะ ใช่ขึ้นตรงนี้ แล้วก็นั่งแพอีกอันหนึ่งไปตามทางเลยครับเราจะไปประจบกับห้องที่ผมบอกตอนแรกว่าเดี๋ยวเราต้องมาจบตรงเนี้ยจำได้ไหม ขี่แพไปเรื่อยๆครับตามทาง เป็นแพที่เจ๋งมากอ่ะมึงติดใบพัดหรือเปล่าวะไม่เห็นพายเลย <laughs> ได้โล่นะผมอันสุดท้าย ทีนี้ก็ สามารถเอาไปประกอบที่รูปปั้นหินที่อยู่ด้านหน้าได้แล้วนะฮะ4ตัวพอดีกับ4ชิ้นนะฮะ ซึ่งแต่ละชิ้นเราต้องวางให้ถูกที่ด้วยนะฮะไม่งั้นมันจะไม่สามารถเปิดประตูตรงกลางได้นะฮะ โอเค เริ่มด้วยที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกราะหรือเปล่าวะ เป็นเกราะนะครับใส่เกราะอันแรก ส่วนอันที่2เป็นอะไรวะ เดี๋ยวอันที่2เป็นโล่เกาะโล่นะครับ เกาะโล่แล้วก็ หมวก เกาะโล่หมวกดาบเกาะโล่หมวกดาบ ดีนะพูดไม่ผิดได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยครับผมประตูก็จะเปิดออกนะครับถ้าใส่ถูกต้องแบบนี้นะโอเค เมื่อเราเดินเข้ามาข้างในครับผม เราก็จะเจอกับสมุดอันนี้ไว้ save นะผมจำไม่ผิด ใช่ไหมวะ หรือว่าอ๋อไม่ได้ save เหมือนเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างอ๋อ save ได้ด้วยโอเค save ถูกละ อันนี้ก็มาละ save ไว้สักหน่อยเวล1เลยยังไม่ได้สู้กับอะไรเลยนะฮะ อันนี้คือล้วนๆ แก้ไขปริศนาแล้วก็หาทางเดินทางล้วนๆเลยนะฮะ อาจจะบู๊กันช้าไปหน่อยต้องขออภัยนะฮะไม่ค่อยมีฉากต่อสู้ เจอ puzzle อีกแล้วนะครับ อันนี้เราต้องใช้ไฟแต่ละอันไปสำรวจนะครับว่าเราต้องจุดไฟตรงไหนบ้างนะครับ แต่ละสีเราไว้ไม่เหมือนกันด้วยนะ โอเค ก่อนอื่นเราต้องเอาไฟสีนี้ขึ้นไปด้านขวาเห็นไหมสีน้ำเงินนะฮะใส่บันไดขึ้นไปครับผม จุดไฟตรงนี้ มันก็จะบอกโค้ดเรามาว่านี่ต้องจุดไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ3ตำแหน่งนี้ไป ก็ไม่ยากครับ ลงไปจุด3ตำแหน่ง ก็คือ ซ้ายล่าง ตรงกลาง แล้วก็ขวาล่าง ง่ายๆครับผม ไม่ยาก แล้วก็เอานี่ไปเก็บที่เดิมครับ เหมือนกันนะผม คบเพลิงสีแดง เราก็ทำเหมือนกันว่าเขาให้จุดตรงไหนบ้างนะฮะ จะเล่นให้ดูแบบทีละนิด แก้ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อันไหนงงติดนานผมก็จะพยายาม <laughs> หาทางแก้และอธิบายให้ทุกคนดูให้ได้นะครับ นี่ก็คือซ้ายบนขวาบนแล้วก็กลางล่าง โอเค ซ้ายบน ขวาบน แล้วก็กลางล่าง ปึ๊บ หมอกหายไปครับผม หมอกจางลงทันที ฟ้าสว่าง แล้วก็ ประตูก็เปิดออกนะฮะ เรียบร้อย ก็คบเพลิงไปเก็บครับ แล้วก็เดินทางต่อเข้าไปข้างในเลย <coughs> พอเข้ามาเราจะเจอกับแผ่นหินนะครับผม ตกอยู่1แผ่นเก็บมาครับ โอเค จากนั้นก็ เดี๋ยวเราจะสำรวจด้านในนี้นิดนึงนะ ว่าเราต้องไปวางแผ่นหินที่ไหน เหมือนจะเจออีกชิ้นหนึ่งตกอยู่ตรงพื้นอีกนะ ไม่แน่ใจว่าห้องไหน เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ใช่ห้องนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเข้าไปตรงกลางห้องต่อครับ นี่ อันนี้เป็นห้องนี่ไง เจอละอีกหนึ่งชิ้น ไม่ใช่นี่หว่า นี่มันแผ่นที่โลก <laughs> นึกว่าแผ่นศิลา ไม่ใช่แผ่นศิลา แผ่นหิน โอเค อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าจะกลับบ้านเหมือนต้องเข้าอันล่างหรือเปล่า อันสีล่างขวาล่างนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไงอีกชิ้นหนึ่ง โอเค เก็บมาเลยครับ หลังจากเก็บมาแล้วก็มาใช้กับด้านซ้ายบนนี่นะฮะ ประกอบเข้าไป แบบนี้ โอเค เรายังจะพบว่ามันยังขาดอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปหามาใส่เพื่อย้อนอดีตกลับไปให้ได้นะฮะ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับแผนที่อ่ะ แต่เป็นแผ่นศิลานะผม โอเค ก็หลังจากที่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องกลับไปที่หมู่บ้านก่อนครับผม เพื่อหาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งมาใส่นะฮะ ปึ๊บ ไปที่ อันนี้ นี่จะเป็นทางออกของเรานะครับ ทีนี้เราไม่ต้องทำไอ้ปริศนาอะไรแล้วนะผม อันนี้เป็นทางลัดเข้ามาที่ ห้องใส่ศิลาได้เลยนะครับ ห้องใส่ศิลาอะไร ห้องใส่แผ่นหิน โอเค องค์ชายก็จะบอกว่าเราต้องรีบกลับแล้วนะฮะ ถึงเวลากลับละ เพราะออกมานานมากแล้ว มันน่าจะเช้าแล้วแหละ เอาง่ายๆ โอเค วิ่งไปตามทางเลยครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ มันไม่ได้วกวนอะไรเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปโผล่ที่ บริเวณ บ่อน้ำใกล้ๆกับ ทางเข้ามาในโบราณสถานนะครับนี่ โอเค ออกมาได้แล้วครับผม ทีนี้เรามีทางลัดกลับเข้าไปที่ห้องนั้นอีกครั้งแล้วนะฮะ ซึ่งองค์ชายก็จะขอตัวกลับก่อนเลยนะฮะ แล้วเจอกันอีกที ต้องหาแผ่นหินที่เหลือมาใส่ให้ได้ครับผม จากนั้นเราก็ เดินกลับบ้านเลยฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม เดินกลับบ้าน <laughs> ค่อนข้างไกลนิดนึง ดีนะมันก็ย่อมาไม่มี monster เนี่ยผมค่อยยังชั่วหน่อยภาคเนี้ยเดี๋ยวถ้าเราเจอ monster จะน่ารำคาญมาก มันจะแบบ เอะอะก็เจอ monster เจอ monster อะ ผมกะจะเปิดแผนที่ให้ดูซะหน่อย แต่เหมือนผมจะเอาไว้ที่องค์ชายว่ะ องค์ชายน่าจะพกแผนที่ติดไปด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาโอกาสดูแล้วกันนะฮะ คงไม่ได้เอามาแล้วล่ะ โอเค เช็คแล้วยังไงก็ไม่มีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้นะครับผม ไอซีดเนี่ย เอาไว้เพิ่มพลังเวท พอกลับมาที่หมู่บ้านเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราต้องไปคุยกับคนที่เขาออกเรือนะครับผมทุกคนเราจะพบว่าเนี่ย พ่อเราเดินทางกลับมาถึงเมืองแล้วนะผม พยายามคุยกับทุกคนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุยกับใครบ้างนะ ผมคิดว่าคนที่แบบเดินทางอย่างเดียวนะฮะ ไอ้พวกชาวประมงทั้งหลายนะครับ คุยให้หมดเลยครับ แล้วค่อยกลับเข้าบ้านไปคุยกับพ่อนะผม ไล่คุยไล่คุย จริงๆแล้วเกมเนี้ยมันเป็นเกมแนวเกี่ยวกับเกมภาษาไง แต่ผมแบบว่า <laughs> แปลภาษาไม่ค่อยออกเลยแบบ อาศัยการคุยมั่วๆไปด้วยผสมกับ การแบบอ่านเนื้อเรื่องไปด้วยนะ อ่านบทสรุปไปด้วยอะไรเงี้ย อาศัยกับความเคยเล่นด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าผมเดินเนื้อเรื่องไปถึง จุดที่ผมไม่เคยเล่นแล้วเนี่ย อันนั้นแหละจะงงมากขึ้นนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลาคลำทางเยอะอยู่นะครับ แต่จะพยายามเล่นให้จบพูดอีกครั้งละ <laughs> พูดหลายครั้งแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องจบอะผมบอกเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีตำนานขึ้นชื่อว่ามันเป็นเกมที่ ยาวมากๆนะ <laughs> นะรู้ว่ากี่ part ผมไม่สนนะ 50 part ผมก็จะลงให้หมดอะบอกเลย เพื่อผู้ชมนะผมทุกคนผมยังไม่เห็นคนไทยทำภาคนี้เลยเว้ยผมเลยอยากทำนะฮะ ดูด้วยว่าจะ challenge ตัวเองจะผ่านไหมจะใช้เวลากี่เดือนงี้ดีกว่า คือหลายคนก็อาจจะแบบพัดเล่นจริงๆจังๆก็อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็น่าจะจบแล้วแต่ผมอาจจะแบบ มีโปรเจกต์อื่นควบไปด้วยนะมันเลยอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนนะแต่จะดูว่าใช้เวลากี่เดือนถึงจะจบนะ ถ้าผมตั้งใจจริงๆเดือนหนึ่งก็น่าจะจบนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจบในเดือนหนึ่งน่าจะสัก2 เดือน3 เดือน โอเค หลังจบโปรเจกต์ Dragon Quest 11 ไปนี่ผมก็ คึกมาก เดี๋ยวภาคต่อไปจะเล่นภาคอะไรนี่ก็รอดูกันนะฮะ โอเค เมื่อมาคุยกับพ่อเรานะผมพ่อเราจะมอบ แผ่นศิลาที่เหลืออีก1ชิ้นให้เราพอดีเลยนะครับ เหมือนแบบออกหาปลาแล้วไปเจอกับแผ่นหินมาพอดีนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> เรียบร้อย แค่นี้เราก็ได้แผ่นหินชิ้นสุดท้ายมาแล้วครับผม ทีนี้เราก็พร้อมจะเดินทางแล้วนะฮะ มุ่งหน้าไปที่พระราชวังแล้วผมไปหาองค์ชายนะครับ เพื่อที่จะ <coughs> เตรียมออกเดินทางไปต่อนะครับ ไอ้นี่มันไอ้ลุงที่มันเมาที่บาร์นี่หว่า <laughs> เพิ่งเห็น โอเคไป เดินทางไปที่เมืองปราสาทเลยครับ ปึ๊บ โอเค มุ่งหน้าไปที่ปราสาทครับ องค์ชายรอเราอยู่นะฮะ เดินไปที่ห้ององค์ชายเหมือนเดิมนะผมขึ้นไปด้านบนแล้วก็ซ้ายมือเหมือนเดิมครับ เฮ้ยเดี๋ยวชั้นนี้บอกไม่ใช่ <laughs> ผมยังงงๆอยู่นะครับเรื่องห้ององค์ชายเนี่ยว่าชั้นไหนนะ ต้องเห็นภาพถึงจะจำได้นะนี่ไงอยู่นี่ไง ไปกันเถอะเราได้แผ่นหินชิ้นสุดท้ายมาแล้ว เอาแล้วผมพร้อมเดินทางแล้วนะฮะ <coughs> ไป เดินลงมาเลยฮะ ปึ๊บเตรียมตัวออกนอกเมืองฮะ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ โบราณสถานอีกครั้งซึ่งตอนนี้ 20 กว่านาทีแล้วผมตาม step ผมนะครับเดี๋ยวผมจะตัด part ตรงเมืองนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาลุยเมืองใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย